สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Marin Channel วันนี้ช่องของเราจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางพลูฉีกค่ะ พลูฉีก2กระถางนี้เราเพาะไว้นานแล้วนะคะ วันนี้จะเอามาใส่ในกระถางใหญ่กระถางเดียวเลยค่ะ สิ่งที่เราใช้รองกระถางวันนี้นะคะ จะเป็นถ่านนะคะ จะใส่หลักไม้เลื้อยให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่าพลูฉีกเนี่ยเขาเป็นไม้เลื้อยนะคะ ต้องมีหลักในการยึดเกาะนะคะ ขึ้นไปแล้วจะทำให้ใบเขาเจริญเติบโตได้ดี ถ้าเพื่อนๆปลูกไว้ใกล้ต้นไม้ใหญ่นะคะ เขาก็จะเลื้อยสามารถเลื้อยขึ้นต้นไม้ใหญ่ได้ ถ้าปลูกไว้ใกล้กำแพง เพื่อนๆก็ จะเห็นเขาเลื้อยขึ้นกำแพงเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะปลูกไว้ในกระถางนะคะ ก็เลยต้องใส่หลักไม้เลื้อยให้เขาด้วย สำหรับดินวันนี้นะคะที่เราเตรียมไว้ ดินวันนี้จะประกอบด้วยแกลบนะคะ แล้วก็ดินปลูกแค่นั้นค่ะ เราผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอาพลูฉีกออกจากกระถางนะคะ ต้องกด เพื่อจะได้แกะเขาออกจากกระถางเดิมนะคะ อันนี้ แกะยากหน่อยน่าจะรากเยอะค่ะ แกะออกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาวางจัดให้ยอดเข้าไปทางหลักไม้เลื้อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะใส่กระถางเดียวทั้งสองต้นเลย ให้ยอดเข้าไปทางหลักไม้เลื้อย นะคะ ส่วนดินเก่าในกระถางเก่าเนี่ยเราไม่ทิ้งนะคะ เขาเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ เราก็จะเอาใส่ในกระถางใหม่ไปด้วยกันเลยนะคะ กับดินที่เราเตรียมไว้ แบบนี้เลยค่ะ กดให้เขาอยู่ทรงหน่อยนะคะ กระถางที่สองก็ทำเหมือนกันนะคะ กดข้างกระถางเพื่อให้เอาต้นที่เราเพาะไว้เนี่ยออกจากกระถางเดิมได้ง่าย เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ยอดเขาจะเล็กลงใบเขาก็จะเล็กลงนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่มีหลักให้เขาเลื้อยขึ้นนะคะ ถ้าไม่ พลูฉีกเนี่ยเป็นไม้เลื้อย ถ้าไม่มีที่ยึดเกาะให้เขาเนี่ยเขาก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะ ใบเขาก็จะเล็กลงอย่างที่เห็น ทำเหมือนเดิมเลย เอา ต้นออกจากกระถางเดิมนะคะ รากเยอะเลย ดินเขายังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ผสมเข้าไปกับดินที่เราเตรียมไว้เลย เพื่อจะเอาลงในกระถางใหม่ด้วยกัน แบบนี้เลยค่ะ เราจะเอาใส่ คนละด้านนะคะ ของหลักไม้เลื้อยนะคะ เขาจะได้เลื้อยขึ้นไปด้วยกันทั้งสองด้านเลยนะคะ จัดแต่งให้สวยงาม กิ่งไหนไม่สวยเราสามารถ หักทิ้งไปเลยได้เลยนะคะ อันนี้ไม่เป็นไร เวลาเราเปลี่ยนกระถางเนี่ย เราจัดตกแต่งให้เขาสวยงามนะคะ กิ่งไหนไม่สวยใบไหนไม่สวยเราตัดทิ้งไปเลยนะคะ นำดินที่เราเตรียมไว้มาใส่ให้พอเลยค่ะ ตรงนี้เราแต่งแล้วเราจะเอาไว้คนละด้านของหลักไม้เลื้อยแบบนี้เลยค่ะ เติมดินเข้าไป ให้พอนะคะ จากนั้นก็กดให้แน่นค่ะ บริเวณโคนต้นนะคะ กดให้แน่นเลย จัดให้ยอดเขาหันไปทางหลักไม้เลื้อย นะคะ จัดตกแต่ง ทรงให้เขาก่อน แล้วก็กดให้แน่น จากนั้นก็เติมดินเข้าไปให้พอเลยนะคะ ดินที่เราเติมเข้าไปนะคะ เติมให้พอ ดินเขาจะลดลงอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราให้น้ำนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราจะเติมเพิ่มหรือไม่เติมก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าบริเวณโคนต้นเนี่ย เรากดแน่นแล้ว นะคะ ดินเขาลดก็ไม่เป็นไร เราจะช่วยเขาพยุงยอดนะคะ ให้ขึ้นหลักด้วยการใช้เชือกรัดก่อนนะคะ เพราะว่าเขายังเลื้อยไม่ได้ นะคะ ในช่วงใหม่ๆ เราต้องช่วยพยุง ให้ยอดเขาไป ชิดหลักไม้เลื้อยก่อนนะคะ ถ้าเขามีรากออกมาแล้วเขาก็จะยึดเกาะด้วยตัวเองได้สำหรับหลักไม้เลื้อยหรือเสาไม้เลื้อยเนี่ยนะคะ เราทำด้วยตัวเองนะคะ เพื่อนๆสามารถไปติดตามวิธีการทำได้ในช่อง Marin Channel เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ตัดตกแต่งนะคะ ให้สวยงามให้น้ำเขาแล้วเพื่อนๆก็เก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ให้ต้นเขาแข็งแรงก่อนนะคะ Marin Channel ก็มีสิ่งดีๆมาฝากแค่นี้ค่ะ เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ